นี่คือชั้น 38 A Time Media
สวัสดีค่ะชื่อชาลอย
เอาไหมเราขาวควร
คือตอนนี้ต่างชาติเยอะกว่าคนไทยนะตอนนี้
พี่สวยสู้คนต่างชาติได้ไหมกัน
เดี๋ยวผมถามให้นะครับ
ถ้ามีเมียอลันต้องเลือกดีๆ แล้วรู้จักการหยิบฉวยเลือกสรรสินค้า
หยิบฉวยแปลว่าขโมยหรือเปล่า
เออลืมเราว่าเติ้ลกับซันนี่เนี่ยอีก 5 ปีถ้าซันนี่ไม่แต่งงานมีเมียมีลูก
ต้องได้กันสอยสูตรมันสอยสูตรมัน
ทำไงดีเจ้าของร้านจะไม่เก็บตังค์อ่ะ
มันก็เป็นเรื่องดี
ๆอุ้ย อย่าไปยุ่งกับน้องทูตสันทวไมตรีของ UNHCR เมืองไทย คุณปูประยาสวนดอกไม้ลุนเบิร์กค่ะ น้องปูเปลี่ยนไปมาก ๆ เลย
ปูจะไปรับยาช่องไหนคะ
โรงเรียนเนี้ยเหรอที่เขาว่าดีกันหนักน่ะ
จะแค่ไหนกันเชียร์ พวกเราแกกุลา สมมติหยิบหอยมาห้ามเทน้ำออก
อุ้ย น้ำใครเทน้ำออกผมเอามีดแทงนะ
การลอยเทียนแบบน้ำวนน่าจะเป็นชาบูเนาะ
แล้วก็คีบเหรอ เหมือนซูชิจานเวียน
ถ้ามดไม่ได้เป็นนางเอกแถวหน้าอย่างทุกวันนี้มดก็คือนางแบบซูเปอร์โมเดลระดับจักรวาลเลย
เขาให้มันตรงตามสูตรที่ให้ไว้ไหม
หมูหั่นใน
สันในเต้ย Opal All Around ที่เดียวทาง LINE TV ค่ะ